อืม นี่ไงตึกแบบใหม่อันนี้ได้แรงบันดาลใจจาก ตึกมหานครครับ แต่ว่าผมทำเยอะกว่าเขาไปหน่อย ลองนึกภาพอะถ้าเป็นตึกสูงจริงๆเนี่ย โอ้โห เกือบกิโลเลยนะเนี่ย แต่ละชั้นนี่ สูงสิบเมตรอ่ะหนึ่งกล่องเท่ากับสองชั้นอ่ะอือหือ และทุกห้องนี่ก็มีวิวส่วนตัวด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะ ดูสิ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้ ดูว่าจะถล่มได้ไหมจะถล่มได้ไหม เอาละนะ อันนี้กล่องที่จะรองรับ ไม้สีเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแหย่ด้านล่างสุดตรงเนี้ยตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงมีสไปเดอร์แมนเนี่ยผมจะแหย่ตรงเนี้ยออก ทีละอันทีละอันแล้วให้มันล้มลงมาตรงนี้ ลงตรงกล่อง คาดว่านะ เออถ้ามันไม่ล้มมาตรงกล่องแล้วทำไงวะ อืม อ่าขยับแล้ว น่าจะหล่นตรงกล่องพอดีแหละ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ เราเริ่มต่อเลย แชร์เด โอ้แม่ยังไม่หล่นเลย โอ้แม่ เอาแล้วนะ เออเอาไม่ออก เออ ดอกเอา มันจะหล่นมันยังไงหล่นทางนี้สิ ถ้าไม่ผิดนะ เออ เอ้า ทำไมไม่เป็นอย่างที่คิดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะแทงอันบนดีกว่าให้มันหล่นมาห้องนี้ โย่เอ้า อะไรกันเนี่ย ดูสิตอนนี้ตึกสูงอะถูกพยุงไว้ด้วยของแค่นี้เองอะ ไม่เป็นอย่างที่คิดอะ ถ้ามันหล่นมาไม่ลงกระบะนี่เก็บกัน แย่เลยอะ ไงดี ให้มันหล่นมาทางนี้ ให้หล่นมาตรงนี้ เตรียมถังตรงนี้ไว้ละ อืม อืม ล่วงลงมาตรงๆนะ โย่ หมดแล้ว ไอ้เหมือนโรคจิตเลยเล่นเองเก็บเองนักเลงพอ ชอบมากเลยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนต่อมันนานอ่ะ อืมกล้องวงจรปิดมีแต่ว่าไม่รู้เอาเทปออกจากกล้องวงจรปิดยังไง เรียกช่างมาช่างก็ไม่เห็นมาสอนสักที